สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมพูดไปว่าเรามีวิธีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเนี่ยเป็น สอง อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ call center นะครับหรือว่าจะเออจะตรวจสอบผ่านเว็บไซต์เนาะวันนี้นะครับทาง สื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ได้มาบอกว่าสำหรับสถานะต่างๆนะครับ ที่เมื่อทำการตรวจสอบทางเว็บไซต์แล้วนะครับ จะสามารถดำเนินการอะไรต่อบ้าง หรือว่าต้องรออะไรบ้างอย่ามาดูกันนะครับ สำหรับสถานะแรกนะครับ เมื่อเราทำการเช็คผลทางเว็บไซต์นะครับ ก็คือสถานะที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะครับ อันนี้คือท่านได้รับสิทธิ์แน่นอนผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังอยู่ระหว่างการเตรียมการโอนเงินนะครับ ดังนั้นบางท่านนะครับที่อยู่สถานะนี้แล้วแต่ไปเช็คแล้วเงินยังไม่เข้านะครับ จะบอกว่าให้ท่านใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า ท่านผ่านกระบวนการเช็คมาแล้ว แต่กระบวนการโอนเงินก็ต้องเป็นไปตามวันและก็ระยะเวลานะครับ ดังนั้นบางท่านอาจจะยังคงรอคอยว่า เอ๊ะทำไมขึ้นสถานะนี้แล้ว แล้วเงินยังไม่เข้านะครับ ดังนั้นอันนี้ต้องรอคอยเนาะ อาจจะ โอนเงินตามรอบหรือว่าตามในแต่ละวันนะครับ ดังนั้นก็ติดตามกันให้ดี แต่ว่ายังไงขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับเงินอย่างแน่นอนแล้วนะครับ มาในสู่ในส่วนสถานะที่สองนะครับ ถ้าเช็คแล้วนะครับ แสดงผลว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยงานของรัฐกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับ ดังที่เหมือนข่าวๆหลายๆข่าวนะครับ ที่บอกว่าเขาจะเรียงลำดับนะครับ ว่าเขาจะตรวจสอบของอาชีพไหนก่อน หรือว่าประเภทไหนก่อนนะครับ ดังนั้นอันนี้จะเป็นไปตามลำดับแล้วก็ขั้นตอนนะครับ ดังนั้นใครที่อยู่ในกระบวนการนี้อย่าเพิ่งวิตกกังวลว่าตัวเองไม่ได้รับสิทธิ์หรือเปล่า หรือว่าจะตกหล่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการตรวจสอบอยู่นะครับ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าคนเนี่ยมาลงทะเบียนเยอะเนาะ เป็น สิบยี่สิบ ล้านคนนะครับ ดังนั้นกระบวนการตรงนี้จะใช้ระยะเวลาในช่วงหนึ่งเลยกันทีเดียวนะครับ ก็เข้ามาเช็คสถานะกันอยู่เรื่อยๆนะครับ และในส่วนต่อมานะครับ ส่วนสุดท้ายส่วนที่สามนะครับ เมื่อเข้าไปเช็คแล้วนะครับ หน้าจอแสดงผลว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้นะครับ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ เป็นข้อมูลที่หลายๆท่านน่าจะ ขึ้นแบบนี้นะครับ ดังนั้น ตามคำแนะนำของสื่อประชาสัมพันธ์นี้ก็คือให้ทำการลงทะเบียนใหม่นะครับ เพราะว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เกิดคำถามว่าแล้วข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเกิดจากส่วนไหน เกิดจากส่วนตัวเลข เกิดจากการกรอกส่วนไหน ทีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่มีใครทราบเป็นแนวทางเดียวกันจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านก็เป็นการกรอกข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดถ้าใครอยากจะทราบว่าผิดพลาดตรงไหนหรือว่ากรอกตรงไหนผิดนะครับ ก็ควรที่จะโทรหา call center นะครับ เพื่อระบุไปเลยว่าของตัวเองเนี่ยผิดตรงไหน เข้าใจว่า call center จะสามารถเช็คได้ แต่ในช่วงนี้นะครับก็คือ call center น่าจะติดต่อยากมากๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยรวบรวมข้อมูลนะครับสำหรับ คนที่เคยประสบปัญหาแบบนี้แล้วมีวิธีการแก้หรือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเผื่อให้แต่ละคนนะครับลองไปทำดูก็คือ ในส่วนของการลงทะเบียนใหม่ครั้งเนี่ยนะครับ ในส่วนของการกรอก วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็คือ ส่วนมากบางท่านอาจจะกรอกโดยการพิมพ์จากโทรศัพท์หรือพิมพ์จากคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับว่าใน เว็บที่ลงทะเบียนนี้นะครับเขามีเอ่อตัวช่วยในการจัดการนะครับสำหรับการคลิกเลยเป็นการคลิกปฏิทินอิเล็กทรอนิกส์ก็คือคลิกปี คลิกปีเสร็จก็จะคลิกเดือน คลิกเดือนเสร็จมาคลิกวันนะครับ ดังนั้น หลาย ๆ ท่านที่เคยลองทำแบบนี้ แล้วสามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เอา trick นี้นะครับไปลองใช้กันดูนะครับ และถ้าใครมีข้อมูลดีๆ อัปเดตใหม่ ๆ อยากให้ทำคลิปมาใหม่หรือว่าเป็นข้อมูลเผื่อแผ่กัน ก็คอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อมูลต่างๆ ถ้ามีการอัปเดตแนวทางเทคนิคอะไรใหม่ๆ ผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ